ทำไมอ่ะ อยู่ๆมาขันเพื่ออะไรลูก ฮะ ขันเพื่ออะไรคะ ขันทำไม อยู่ก็มาตีปีกขันพับพับ มา โอ้โห ขัน2ครั้ง มาขันขอขนมเหรอลูก หืม ขันกี่ครั้งถึงจะได้รางวัล ตามที่แม่บอกต้อง5ครั้งใช่ไหมคะ ครั้งที่2เก่ง เก่ง เก่ง อ่ะ ครั้งที่4ให้ได้5ครั้งถึงจะได้รางวัล ตามที่เราคุยกันไว้ อ่ะเร็ว ครั้งที่4อยากได้รางวัลก็ต้องขัน5ครั้ง โอ้โห เก่ง อ้าว ครั้งที่5 ครั้งสุดท้ายจะได้รางวัลแล้ว ครั้งที่5เลยค่ะ เร็วๆ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง อย่าช้า ขันติดๆกันเลยลูก 5ครั้งไปเลย โอ้โห เก่ง แม่ตบมือให้ครับ เก่งมาก เอาหรือยัง รางวัลเอายัง หรือว่ายัง เอารางวัลเลยไหม ฮะ หรือจะขันเรื่อยๆ ขันเรื่อยๆหรือเปล่าลูก วันนี้อากาศเย็นสบายๆ ไม่มีแดดเลย นั่น ครั้งที่6 โอ้โห สงสัยครั้งนี้จะให้10ครั้งใช่ไหมลูก อากาศมันดีๆใช่ไหมลูก อากาศดีๆขันให้ได้10ครั้ง ครั้งที่6แล้วลูก ต่อไปครั้งที่7ครับ ดูซิหนูทำได้ไหม ครั้งที่7ลูก ครั้งที่7อ่ะเร็วๆ เป็นหนุ่มแล้วทำให้แม่หรือเปล่าครับ ครั้งที่7ครับ วันนี้วันที่15กุมภาพันธ์2566 ครั้งที่7โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยเนาะ ครั้งที่7 เหลืออีก3ครั้งเองลูก ครั้งที่8แล้ว ครั้งที่8ครับ ครั้งที่8ทำได้หรือเปล่าเนาะ ทำดีมีรางวัล ทำได้ให้รางวัล อุ้ย เดินไปละ จะได้ไหมเนาะ 10ครั้งเนี่ย ครั้งที่8แล้ว จะได้ไหมเนาะ ครั้งที่8จะได้ไหมเนาะ อ่ะแม่ลุ้น ครั้งที่8กำลังจะมาใช่ไหมลูก หนูตั้งใจหน่อย ตั้งใจทำหน่อยลูก ครั้งที่8เร็วๆไข่หวานครับ เร็ว ครั้งที่8เร็ว หนูต้องชำนาญเชี่ยวชาญขึ้นสิลูก อายุมากขึ้นก็ต้องชำนาญมากขึ้นสิลูก เร็วๆ ครั้งที่8เร็วๆครับ ลูกจ๋า ครั้งที่8ครับ ไข่หวานครับ ครั้งที่8เร็วๆ มา ครั้งที่8เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว ครั้งที่8ครับคนเก่ง ไข่หวานเร็วๆ ครั้งที่8เร็วๆ ไข่หวาน จะครบไหม10อ่ะ จะครบไหม เอาเร็ว ครั้งที่8ลูกจ๋า หวานครับ ครับ ครั้งที่8เร็ว ดูที่ไหนโต้งมันขันอยู่นู่นน่ะเห็นไหม อนุครั้งที่8เร็ว ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย10ครั้งเนี่ย ครั้งที่8เร็ว เร็วๆ ได้ไหม ได้10ครั้งไหม ครั้งที่8เร็วๆลูกเร็วๆ เอาคนเก่ง ครั้งที่8เร็ว ครั้งที่8เร็วๆครับ แม่ลุ้นให้ได้10เร็วๆ ครั้งที่8เหลือแค่3ครั้งเอง8 9 10เร็วๆหนักไปละ ไม่ครบหรอก ไม่ครบจริงๆด้วยคนเนี้ย ทำไม่เคยครบตามอัตรา <laughs> จริงๆจริงๆคุยไว้ว่า5เนาะ แต่แม่ก็ลองขอเพิ่ม เขาก็ไม่ให้อ่ะ ให้แค่เท่าไหร่7ครั้งเองอ่ะไปละเห็นไหม แล้วก็ไม่เอารางวัลด้วย บอกว่าแม่ชอบ เกินกำหนดหนูอ่ะ หนูอุตส่าห์ให้ตั้ง7ครั้งแล้วหนูไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งปู๊ดไปเลย ใช่ไหมลูก ไข่หวานมาเอารางวัลเร็ว มาเร็ว เดินกลับมาแม่เอารางวัลให้เร็ว มามามา มามา เดินมา เอารางวัลเร็ว